ขึ้นก็อาจจะต้องไปพบแพทย์ แต่มันทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตณตอนนั้นดีขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะว่าสุดท้ายผมบอกเลยว่าต้องเจอแน่นะครับผมว่าทุกสาขาอาชีพอยากจะมาถามผมว่าเอ้ยผมอาชีพผมทำเป็นไงคุณต้องปวดด้วยเหรอผมปวดหัวไงผมปวดคอผมนั่งปวดอาชีพอะไรดีอะอย่างหนังหนังโฆษณาของ
ค่ะ
NEOBUN ก็สื่อสารได้ดีอยู่แล้วว่าลวกก๋วยเตี๋ยวคุณก็ปวดแขนได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์วินคุณก็ปวดหลังได้
ค่ะ
ใช่ไหมปวดหลังช่วงหลังนี่
หลังล่างได้
เยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นคุณเจอกับมันแน่คุณทำอาชีพอะไรคุณเจอกับมันแน่ความปวด
ค่ะ ค่ะ ความปวดบอกเลยนะคะว่าให้ NEOBUN ช่วยดูแลความเจ็บปวดนั้นได้ เพราะทุกรอยปวดมีเรื่องราวนะคะ และนี่คือพรีเซนเตอร์ของเราพี่หนุ่ม-กรรชัยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ที่ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายนะคะ หลายปวดมากๆ ปวดหัวปวดอะไรก็ตามคนนี้ช่วยได้ช่วยประชาชนด้วยจริงๆนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะช่วงนี้นะคะเรามีช่อดอกไม้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ คุณอธิชาพรนะคะ มอบช่อดอกไม้ให้กับพี่หนุ่ม-กรรชัย